JK โน๊ะสวัสดีค่ะ บ้านสไตล์บ้านพักตากอากาศนะคะ ซื้อไว้พักผ่อนก็สบายนะคะ หรือว่าไปทำกำไรก็ได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่เต็มเลยค่ะ บรรยากาศดีเย็นสบาย ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ มีวิวภูเขาด้านข้างด้วยนะคะ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน แต่สำหรับสิ่งปลูกสร้างนั้นควรรีโนเวทก่อนค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ และที่สำคัญที่ดินตรงนี้ไม่ใช่ที่ดินโฉนดค่ะ น้ำไฟมีครบมีบ้านเลขที่นะคะ สามารถเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้านได้เลยนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบ การเดินทาง สะดวกสบายค่ะ เดินทางได้หลายเส้นทางนะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนส่วนตัวทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ ราคาสุดพิเศษค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้น บ้านพักบรรยากาศปลอดโปร่งนะคะ แม่ริมนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดนะคะ คุยโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป ไม่ใช่ที่ดินโฉนดนะคะ แต่มีบ้านเลขที่อะไรเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ